คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปิดธีมสีดำใน ทวิตเตอร์ จะมีขั้นตอนยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนกดเข้า ทวิตเตอร์ จากนั้นให้ทุกคนกดรูปโปรไฟล์มุมบนซ้ายมือค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนเลื่อนขึ้น อพอเลื่อนขึ้นสุดแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่า มุมล่างซ้ายมือจะมีรูปพระอาทิตย์อยู่นะคะ ให้ทุกคนติ๊กเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะหน้านี้ก็จะมีสองหัวข้อนะคะ หัวข้อแรกก็คือโหมดสีเข้ม หัวข้อที่สองธีมสีเข้มนะคะ โหมดสีเข้มนี่จะเป็นการที่เราจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่เราต้องการเลยอะจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ตอนนี้ ทวิตเตอร์ของเราเป็นสีขาวใช่ไหมคะอ่าทีนี้พออยากจะเปิดสีดำนะคะ ก็ให้ทุกคนกดคำว่าเปิดนี่นะคะอ่าทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่า ตอนนี้ ทวิตเตอร์ก็ได้เปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะข้อที่สองจะเป็นการหรี่ไฟกับปิดไฟนะคะ หรี่ไฟนี่คือการเปลี่ยนให้ ทวิตเตอร์ของเราเป็นสีฟ้าเข้มนะคะอ่ะจะกดให้ดูนะคะอ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมคะว่าตอนนี้ ทวิตเตอร์ของเราเป็นสีฟ้าเข้มแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะมี ทวิตเตอร์สีดำไว้เล่นแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ